สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องคนเลี้ยงวัวควายทุกทุกท่านครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกมานำเสนอให้กับพี่น้อง คนเลี้ยงวัวควาย อีกแล้วนะครับ เป็นหัวข้อเรื่องพ่อพันธุ์เนาะ พี่น้องครับถึงแม้ว่าบางคนบางท่านบอกว่าพี่น้องจะผสมเทียมเองก็เป็นนะครับผสมเทียมเก่งพี่น้องก็ต้อง เลี้ยงพ่อพันธุ์ด้วยนะครับจำเป็นมากๆถึงแม้ว่าท่านจะผสมเทียมเก่งขนาดไหนเป็นระดับมือหนึ่ง หรือมือสองหรือมือรองจากใครก็ตามแต่ นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องมีในคอกในฟาร์มก็คือพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์จำเป็นยังไงครับความสำคัญของพ่อพันธุ์นะครับ ควายตัวไหนที่เป็นสาวความสมบูรณ์พันธุ์ยังไม่พร้อม ควายตัวไหนที่มดลูกมีปัญหาประเภทมดลูกคด นะครับมดลูกคดที่เราไม่ได้รักษา วัวก็ตามแต่นะครับทั้งวัวทั้งควายนะครับผมพูดมาในที่นี้ผมอาจจะ พาดพิงไปเรื่องควายเยอะหน่อยเพราะว่าผมคลุกคลีอยู่กับควายนะครับเลี้ยงควาย แต่พี่น้องครับวัวก็เหมือนกันนะครับวัวก็จำเป็น ความสมบูรณ์พันธุ์ไม่พอนะครับบางทีมดลูกของเขารังไข่ของเขาทำงานกับน้ำเชื้อผสมเทียมซึ่งมันน้อยมากนะครับมันเป็นหลอดเล็กๆมันมีเพียงเจ็ดหยดเท่านั้นเอง บางทีมัน รับไม่ได้นะครับรับไม่ได้กับน้ำเชื้อผสมเทียมซึ่งน้อยๆ มันบางตัวต้องใช้น้ำเชื้อ ผสมจริงซึ่งน้ำเชื้อผสมจริงนี่มันเยอะมากนะครับเป็นปริมาณที่เยอะมากๆหลายหลายนะครับหลายล้านนะครับหลายล้านตัวทีเดียวในหลอดผสมเทียมมียี่สิบห้าล้านตัวพี่น้องคิดดูเวลา รีดน้ำเชื้อมาเสร็จครั้งหนึ่งเอามาย่อยใส่หลอดได้ สี่ถึงห้าร้อยหลอดพี่น้องคูณเข้าไปสิครับยี่สิบห้าล้านตัวคูณห้าร้อยหลอดเข้าไป กี่พันล่ะครับกี่พันล้านแล้วผสมตัวครั้งเดียวโอกาสติดมันจะมีสูงมากนะครับดีกว่าผสมเทียมสำหรับควายที่มีปัญหา วัวที่มีปัญหานะครับผมยกเว้นนะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะผสมเทียมเป็นผสมเทียมได้ผมก็จำเป็นจะต้องมีพ่อพันธุ์เอาไว้ช่วยงานอยู่ดีนะครับบางตัวผมผสมเทียมสองครั้งไม่ติดสามครั้งไม่ติดผมก็ต้องยอมให้พ่อพันธุ์ทับนะฮะอย่างเช่น ตอนนี้ผมมีสายหมอกคุมฝูง ผมก็ให้ผสมควายชุดที่มาจากพุนพินก็มีหญิงเล็กกับ น้อง ปูนพินนะครับซึ่งเขายังไม่ตั้งท้องตรวจไปตรวจมาตรวจพลาดนะเนี่ยครับมันมีปัญหาให้เขาได้ช่วยเราการเลี้ยงสัตว์ถ้าเราเลี้ยงให้ตั้งท้องทุกปีทุกปีไม่ว่าจะเป็นผสมเทียมหรือพ่อผสมตัวมันก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับแต่เราก็ควรที่จะ ดูพ่อพันธุ์ให้ดีๆหน่อยให้ตอบโจทย์หน่อยเป็นพ่อพันธุ์ที่คุณภาพดีนั่นเอง นะครับผมก็อยากจะออกมาบอกพี่น้องในเรื่องพ่อพันธุ์ความสำคัญของพ่อพันธุ์มีนะครับอย่าดูแคลนนะครับอย่าไปดูแคลนพ่อพันธุ์ ความสำคัญของพ่อพันธุ์มีเยอะมากเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมได้ รับฟังอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า พูดวันเดียวพูดคลิปเดียวน่าจะพี่น้องน่าจะไม่มีเวลาฟังนะครับมันอาจจะยืดยาวเกินไปเพราะฉะนั้น ผมบอกไว้ได้เลยครับว่าพ่อพันธุ์จำเป็นมากๆสำหรับมืออาชีพการเลี้ยงสัตว์อย่างพวกเรา ผสมเทียมเก่งก็อย่าทะนงตัวบางทีเราก็ต้องยืมมือเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าความไม่พร้อมของแม่ของแม่พันธุ์เรานั่นเองนะครับพี่น้องพี่น้องครับเห็นว่าช่องนี้ดีช่องนี้มีประโยชน์ นำเสนอสาระให้กับพี่น้อง ฝากดูแลช่องให้ด้วยนะครับช่องนี้เหมือนช่องของพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ทุกๆคนนะครับฝากช่องซันดาฟาร์มไว้ในอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ